ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สิบของปีแล้ว อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่เพลา ก็จะข้ามพ้นเดือนนี้ แล้วก็ข้ามพ้นเดือนหน้า แล้วก็ข้ามพ้นเดือนต่อไป แล้วก็จะได้ข้ามพ้นปีนี้ ในอดีตจะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นรากฐานของวันนี้ วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ใช่ไหม เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ อันนี้คือการได้เห็นความสำคัญของความเป็นปัจจุบัน แต่จะมีปัจจุบันจะมีวันนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีเมื่อวาน แล้วก็มีวันก่อน แล้วก็มีสัปดาห์ก่อน มีเดือนก่อน มีหลายเดือนก่อน แล้วก็มีหนึ่งปีก่อน หลายปีก่อนหน้านั้น ten years ago twenty years ago กี่ปีก็ตาม นั่นก็คือสิ่งที่หล่อหลอมมาเป็นเราณวันนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรา เพื่อให้เราเอามาประกอบคุณงามความดีแล้วเอามาแก้ไขสิ่งที่เราเคยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข มันก็จะกลายเป็นข้อดี เป็นคุณงามความดีเป็นการพัฒนาชีวิต เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี อันนี้คือคนผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาก็เลือกสรรสิ่งที่ดีมาสู่ตัวเอง และคนรอบข้าง พอมีโอกาสได้ทำประโยชน์อะไรมากกว่าแค่เพียงตัวเราเองซึ่งเราอาจจะเกิดจากความภาคเพียรความพยายามของเรา และเราคิดว่าตัวเราเองพอที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ทำประโยชน์เหล่านั้น อย่างมีความสุข ชีวิตของเราก็จะมีความสุขอยู่อย่างนี้ได้ ถ้าเรารู้จักที่จะอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราทำแล้วเราเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับความดีเหล่านั้นนะฮะวันนี้จะพูดสักเรื่องหนึ่งคือมองในแง่ดี ใช้คำว่าอย่างนี้ ใช้คำนี้คือมองในแง่ดี สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมมองเห็นเพชรอยู่แพรวๆเห็นไหมฮะ ซึ่งนี่หมายความว่ามันอยู่ที่คนมองนะเพชรที่ถูกตกผลึกมาจากการสะสมจนกลายเป็นเพชรขึ้นมามันไม่ใช่วันเดียวนะฮะก่อตัวกันขึ้นมาไม่รู้เป็นกี่ร้อยปีกี่พันปี จนกลายเป็นอัญมณีที่เอามาประดับหัวแหวนเอามาประดับตัวเองเอามาเป็นเครื่องประดับเอามาเป็นเครื่องบำรุงจิตใจนะฮะเจียระไนแล้วก็สวยงามแวววับเห็นแล้วก็เพิ่มคุณค่าสร้างคุณค่ามีคุณค่าอยู่ในตัวเองชีวิตเราเหมือนกันนะเรามองในแง่ดีบางคนก็มองแง่ดีแต่ต้องพัฒนาชีวิตด้วยนะไม่ใช่มองแง่ดีอย่างเดียวไม่ใช่คนหนึ่งไปสมัครงานไม่รู้เรื่องอะไรเลยความรู้ก็ไม่มีความรู้ก็ความสามารถก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีนะพอไปสมัครงานเขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้สักอย่างคนสัมภาษณ์รำคาญก็เลยบอกว่าโอ้ยถ้าความรู้แค่นี้ความสามารถแค่นี้มาสมัครงานในตำแหน่งนี้ก็ปีหน้าบ่ายๆนี่แหละถึงชาติหน้านั่นแหละไม่ใช่ปีนี้ปีนี้ปีหน้าชาติหน้านั่นแหละถึงจะได้ทำงานใจคนนี้แทนที่จะรู้สึกว่าตนเองนั้นเนี่ยถูกนะเยาะเย้ยถูกเย้ยหยันก็บอกว่าจริงเหรอครับชาติหน้าผมจะได้ทำงานเหรอครับ นะถ้าจะเรียกผม มาทำงาน หรือเรียกผมมาสัมภาษณ์งานเนี่ย ขอให้เรียกตอนเช้านะครับถามทำไมล่ะตอนบ่ายผมไม่ว่างถามทำไมแฟนผมมันบอกว่าจะแต่งงานกับผมชาติหน้าตอนบ่ายๆ คนมันก็ช่างคิดเห็นไหม ถ้ามองในเรื่องของสภาพภาวะจิตใจ คนลักษณะอย่างนี้ จะเป็นคนที่มีความทุกข์น้อย ในแง่มุมหนึ่งนะในแง่ในแง่มุมหนึ่งแน่นอนเขาอาจจะเป็นผู้ที่อาจจะรู้ไม่เท่าทันในสิ่งเหล่านั้นคนซื่อๆคนที่อาจจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร คิดไปตามที่พูดไปตามที่ตนเองคิดหรือรู้สึกอย่างนี้เป็นต้น อาจจะเป็นส่วนดีของจิตของเขาที่ไม่ไปปรุงแต่งอะไรมาก แต่ถามว่าชีวิตจะพัฒนาได้ไหมอาตมาว่า ก็คงจะยังเพราะมันไม่แค่เพียงแค่การมองในแง่ดีแบบนี้แต่มันต้องมองให้เห็น สิ่งที่เป็นแง่ดีเป็นประโยชน์ เหมือนหลวงปู่พุทธทาสท่านให้มองคนเนี่ย ท่านให้เอาสิ่งที่เป็นตัวอย่างเหล่านั้นเนี่ยเพื่อเอามาเตือนตัวเราเองนะ มีคำกล่าวว่าจงเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนอย่าแช่เฉือนรีบเตือนตนให้พ้นภัย ซึ่งมันจะสอดคล้องไปกับคำพูดคำกล่าวที่ว่ามัวแต่ไปดูไปเพ่งโทษมองคนอื่นในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลามองสิ่งนั้นสิ่งนี้ในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลาสุขภาพจิตก็ไม่ดีนะ นะฮะชายคนหนึ่งเนี่ย ผ่าฟืน คนทุกวันนี้ไม่ทำแล้ว เพราะว่า ใช้ พนักงานอื่นมาใช้มาแทนหมดแล้ว นะก็ไม่มีไม่มีแล้วแต่คนสมัยก่อนเขาทำ ฟืน ไว้เป็น เชื้อเพลิง ก่อไฟให้ความร้อนให้อุณหภูมิหรือว่าหุงต้มก็ว่าไป ปรากฏว่าเมื่อผ่าฟืนเสร็จแล้วปุ๊บก็เก็บฟืนมากองไว้อยู่ๆขวานหายขวานที่เอา ตัดไม้ฟืนหาย หันไปหันมาเห็นชายคนหนึ่งเดินมา มองในแง่ร้ายมองเขาจับผิดเขาหน้าตาแบบนี้คือคนขโมยขวาน หน้าตาแบบนี้คือโจรหน้าตาแบบนี้คือคนไม่ดีหน้าตาแบบนี้คือคนขี้ขโมย ตราหน้าเขาไว้อย่างนี้ตลอดเห็นคนชายคนนี้เมื่อไหร่แต่ไม่มีหลักฐานจับจับไม่ได้ไงก็เลยได้แค่ เพ่งโทษเขานะได้แต่เพียงกล่าวโทษเขาเท่านั้น จนวันหนึ่งเก็บฟืนไปใช้เรื่อยๆจนหมด หมดกองฟืนนั้นเจอขวานตัวเองวางอยู่ใต้กองฟืน นี่เลยเห็นท่านทั้งหลาย ลักษณะคนแบบนี้มีมากใครทำอะไร ดีอย่างไรไม่ค่อยเห็น เพราะตาเขาริบหรี่เหลือเกิน แต่มองเห็นแต่โทษ มองเห็นแต่พฤติกรรมที่ตนเองตำหนิเขาได้อะมีอยู่เหมือนกัน กลับมามองในแง่ดีกันเถอะ การมองในแง่ดีนี่เป็นอย่างนี้นะ ที่หลวงปู่พุทธทาสท่านพูดไว้ว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนค้นหาหนวดเปล่าหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง มองแต่ดีก็คือมองแง่ดี แง่มุมดีเหล่านี้ ไม่เห็นแง่มุมใดที่มันบกพร่องจะไปเดินต่ออย่าไปเดินตามความบกพร่องสิ มีปัญหามีมีปัญหาอยู่ก่อนหน้านั้นยังไปเดินตกหลุมพรางอีกแสดงว่า ใช้ไม่ได้ อย่าไปเดินตกหลุมพรางแล้วจะมาบอกอ้างทีหลังว่าอ๋อเดินเพื่อจะให้รู้ว่าหนทางนี้มันเป็นหนทาง ที่ไม่ควรเดินจะได้บอกแก่คนอื่นต่อไปข้างหน้าได้ว่า อย่าไปเดินทางนี้นะ ฉันลองเดินผ่านไปแล้วมันไม่ดีมันไม่ work นะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์นะฮะท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป มองในแง่มุมอย่างนั้นเลยนะเราจงมองในแง่มุมที่ดีที่เป็นประโยชน์ หรือคนอีกคนหนึ่งเป็นแม่บ้าน เช้าขึ้นมาก็นินทาเพื่อนบ้านให้ผัวฟัง ผัวเขาเนี่ยผัวตัวเขาเองอ่ะ ดูสิพี่บ้านโน้นซักผ้าไม่เคยสะอาดเลยสกปรกทุกวัน พูดอย่างเงี้ยเพราะมองผ่านกระจกไปทุกวัน วันหนึ่งคุณสามีคุณ สามีเขาเลยรำคาญ ก็ได้เอาผ้าไปเช็ดกระจกบ้านจนสะอาดใสแวววาว แม่บ้านคนนี้เดินออกมามองทะลุกระจกออกไป แปลกใจวันนี้บ้านฝั่งโน้นทำไมผ้าสะอาดจัง ก็เลยรีบมาบอกสามีของตัวเองว่าพี่พี่ดูบ้านโน้นสิวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรซักผ้าบ้านโน้นสะอาดเหลือเกิน สามีเลยบอกไม่ใช่หรอกวันนี้ พี่เดี๋ยวไปเช็ดกระจกบ้านบ้านเลยใสสะอาด ที่จริงอ่ะบ้านกระจกตัวบ้านกระจกบ้านตัวเองนั่นแหละมัว หาว่าบ้านเพื่อนซักผ้าไม่สะอาด นะเนี่ยมองแต่คนอื่น ลืมมองตัวเอง ใครมาชี้ขุมทรัพย์อะไรก็มักโกรธ เขาบอกว่าพี่ลดทิฏฐิลงบ้างเถอะ ทิฏฐิมากก็คนอยู่ด้วยก็ลำบากโกรธ <laughs> พี่จะทำตัวเวอร์วังอลังการมากเลย นะรู้จัก ประหยัดรู้จัก วางเนื้อวางตัวบ้างเถอะโกรธ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาชี้ขุมทรัพย์ให้เพราะเขาหวังดี ถ้ามองในแง่ดีท่านจะเห็นประโยชน์มากเลยนะขอบคุณที่มาชี้แจง มาบอกเหตุมาชี้มาบอกอะไรให้แก่ตนค้นหา ในสิ่งที่ตัวเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะเราอาจจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้นไปเสียแล้วเราก็เลยเคยชิน เนี่ยความเคยชินแบบนี้มันควรจะต้องสละออกไปได้แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นมีใครมาชี้ขุมทรัพย์อย่าโกรธ เพราะฉะนั้นจงรับความปรารถนาดีและออกมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาชีวิตตัวเองจะดีนะท่านทั้งหลายนะ ค่ำคืนนี้ฝากไว้ในเรื่องของการ มองในแง่ดี มองแต่แง่ดี นะเอาแล้วแง่ไม่ดีไม่มองเหรอก็รู้จักแง่ไม่ดีแล้วเนี่ยจึง นำเอาสิ่งที่เป็นแง่ดีที่เรามองเห็นมาปฏิบัติ และก็ไม่กระทำสิ่งที่เป็นแง่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะหลีกเลี่ยงได้และเราปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาทำจิตท่านให้ผ่องใสผ่องแผ้ว หายใจเข้าโล่งก็โปร่งสบายหายใจออกก็ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้พบแก่ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร